รีวิววันนี้นะคะ Mitsubishi Xpander ค่ะ เรามาชมกันต่อนะคะสำหรับชุดอุปกรณ์ในการติดตั้งแก๊สของรถคันนี้คือชุด เอ ซี สามร้อย ฮาน่านะคะ ชุดโปรตัวนี้ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ชุดอุปกรณ์ของหม้อต้มโทมาเซโต เอ ที ศูนย์เก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าด้วยกันนะคะ ชุดอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ก็สำหรับเครื่องยนต์ ซี ซี ที่เหมาะสมกับตัว Xpander เลยนะคะ และต่อไปค่ะเป็นรางหัวฉีด ฮาน่านะคะ ตัวนี้ให้ความสูงสุดของการอัตราการเร่งนะคะ และก็ที่สำคัญคือเป็นตัวที่ทำให้ตัวเครื่องยนต์นี้วิ่งได้เร็วใกล้เคียงกับระบบน้ำมันทีเดียวเลยค่ะ เข้ามาสู่ภายในของตัวรถนะคะ เอ ซี แอล อี ดี นะคะ สวิตช์ตัวนี้นะคะ ก็จะบอกปริมาณแก๊สนะคะ ที่มีอยู่ในตัวถังแก๊สนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ เราจะติดตั้งอยู่ใต้ท้องรถนะคะ ตัวถังที่ติดตั้งนะคะ จะเป็นถังโดนัทใต้ท้องรถเป็นชนิดวาล์วนอกนะคะ พร้อมกาดกันกระแทกนะคะ ตัวยึดยึดตัวรถทำให้มีความแน่นหนานะคะ และก็จะเห็นนะคะว่าการติดตั้งของเราได้มาตรฐานนะคะ มีระยะขอบที่ถูกมาตรฐานในด้านกฎหมายนะคะ มีหัวเติมด้านท้ายนะคะ ให้ความสะดวกในการเติมนะคะ สำหรับรถ Mitsubishi Xpander คันนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดดูรีวิวนี้แล้วนะคะ สนใจหรืออยากจะสอบถามรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถโทรมาติดต่อที่เบอร์ติดต่อของเราได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหกแปดแปด หรือ ศูนย์แปดหก สามสองเจ็ด เก้าเก้าสามเก้า ยินดีให้บริการค่ะ